ต่อไปเราก็มาดูนะครับว่า ระบบการลักน้ำของถังตัวนี้นะครับ สามารถดูดน้ำได้กี่เซน ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดว่า ขาออก ต่ำกว่าขาเข้า มันก็สามารถดูดน้ำได้นะครับ แต่ว่าที่เราต้องการคือ ระยะที่ ตะบันน้ำสามารถทำงานได้ ในระบบปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันต่อนะครับว่า ระยะแค่นี้ ที่ระบบปิด ตะบันน้ำสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้นะครับ ซึ่งพอปิดตัวนี้ก็ ไม่มีอากาศเข้าไปถังก็จะกลายเป็นระบบปิด เรามาดูแรงดูดตรงนี้นะครับ กรณีถังลั่น มันก็จะตกลงมานะครับ เห็นว่า แต่มันน้ำหยุดการทำงานก่อนนะครับ มีเสียงดูดอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนมาดูตรงนี้ ระดับน้ำตรงนี้ต้องจะลดลง แรงดูดหยุดไปแล้วนะครับ แม้ว่าถังตัวนี้จะอยู่สูงกว่า ตะบันน้ำ ประมาณสัก 20-30 เซนนะครับ แต่ว่า แรงดูดของถัง ไม่พอนะครับไม่พอ ระยะความสูงแค่นี้ ไม่สามารถทำให้ตะบันน้ำ ทำงานได้ตามปกติได้นะครับ ในระบบปิด แสดงว่า ถังตัวนี้ต้องสูง ถังตัวนี้ต้องสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ระดับน้ำขาเข้าแค่ไหนนะครับ ที่สามารถทำให้ ตะบันน้ำทำงานได้ปกติ ในระบบปิดนะครับ ผมจะหาความสูงตัวนี้นะครับ ว่าน้ำแค่ไหนที่กาลักน้ำ สามารถดูดน้ำได้ สามารถดูดน้ำป้อนให้ ตะบันน้ำทำงานได้ปกติตลอดไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เห็นว่า มันทำงานช้าลงนะ ระยะความสูงแค่นี้ยังไม่พอนะ มันหน่วงเวลากัน จากการทดลองเบื้องต้นนะครับ น้ำระดับเท่านี้ มันก็ยังไม่พอนะครับ ที่จะทำให้ ตะบันน้ำสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ แสดงว่ามันต้องอยู่ประมาณ ตั้งแต่ครึ่งถังลงไปนะครับ ตั้งแต่ครึ่งถังลงไป ซึ่ง ก็ค่อนข้างจะน้อยมากครับ การทดลองในวันนี้ ก็เพื่อจะหาขีดจำกัดนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต่อขึ้นมาแล้ว ขีดจำกัด การดูด มันจะได้สักกี่เซนนะครับ ซึ่ง ถ้ากะคร่าวๆ50บวก40ตรงนี้อาจจะได้ประมาณสักอีก30นะครับ ก็จะได้120ซึ่งขีดความสามารถตรงนี้ ก็พอประมาณได้นะครับว่า พญาแร้งที่ อัปเกรดขึ้นมานะครับ มันจะสามารถดูดน้ำได้ที่20เซนนะครับ นี่เป็นค่าโดยประมาณนะครับ แต่ผมจะทดลอง ซ้ำๆอีกทีนะครับ ซึ่งที่ผมต้องการ ในการทำต้นแบบนะครับ ผมก็อยากจะให้มัน สูบน้ำได้ประมาณ50เซนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องการเยอะนะครับ ในการทำต้นแบบ แต่ต้องการให้ มันดูดน้ำได้จริงๆนะครับ ซึ่งที่ การดูด50เซน มันก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน ในทางการเกษตร ในระบบน้ำหยดนะครับ ก็เพียงพอแล้ว วันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดการทดลอง มีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะลงคลิป เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมช่องนี้นะครับ ช่องช่างคิดนิ สวัสดีครับ